คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเพลงใน The Phantom of the Opera เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพลงไพเราะ แต่ยังเต็มไปด้วยความหมายแฝงที่ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความหมายของ 3 เพลงดังจากละครเวทีสุดคลาสสิกเรื่องนี้กันครับ เริ่มจากเพลงแรกกันเลยครับ The Phantom of the Opera เพลงนี้ไม่ได้เป็นแค่ซาวด์แทร็กอันโดดเด่นของเรื่องนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์การล่อลวงและก็การครอบงำจิตใจ เสียงร้องของแฟนทอมเนี่ยเปรียบเสมือนพลังที่ดึงคริสตินเข้าสู่โลกของเขา และคุณคิดว่าเป็นความรักหรือการควบคุมกันแน่ The Phantom of the Opera ร่วมสร้างความอลังการโดย Thonburiphanichx ต่อมาคือ Music of the Night เพลงนี้เป็นบทเพลงที่แฟนทอมเนี่ยใช้สะกดจิตคริสติน โดยให้เธอเนี่ยเปิดใจรับความงามของโลกในความมืด ซึ่งเป็นเพลงแห่งเสน่ห์ลึกลับที่สะท้อนถึงการหลอกล่อให้หลงใหลในสิ่งที่ต้องห้าม ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่โรแมนติกที่สุดของเรื่องเช่นกัน สุดท้ายคือเพลง All I Ask of You เพลงแห่งความรักที่บริสุทธิ์ระหว่างคริสตินกับราอูลซึ่งตรงข้ามกับแฟนทอมอย่างสิ้นเชิง เพลงนี้เนี่ยสื่อถึงความมั่นคง การปลอบโยน ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนทอมเนี่ยไม่สามารถมอบให้คริสตินได้ นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยหัวใจสลาย คุณล่ะ คิดว่าเพลงไหนเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งที่สุด หรือมีเพลงไหนเนี่ยที่คุณอยากให้เราเอามาเล่าให้ฟังบ้าง ไงคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ และเตรียมพบกับ musical ที่มีเพลงดังระดับตำนานใน The Phantom of the Opera ณ เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์ ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางครับ
The Phantom of the Opera เปิดการแสดง 5-24 สิงหาคมนี้ ณ เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์ จองบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง ร่วมสร้างความอลังการโดย Thonburiphanichx สร้างสรรค์โดย Hero Scenario.